สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plernzone นะครับ อยู่กันในเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย ก็จะพาทุกคนไปเล่น deck หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น deck พืชนะครับ เดี๋ยวเป็นไงตามได้คลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันฮะ โอเค ก็มันมี deck แนะนำอยู่ deck หนึ่งนะครับ ที่อยากจะเล่นให้ดูนะครับ ก็จะเป็น deck ในส่วนของตัวนี้ นี่ deck พืชตัวนี้นะครับ ก็สำหรับ deck พืชที่ผมจะเล่นเนี่ยนะครับ ก็จะมี ฟูจิกินะครับ ดาเนะนะ ปกติโอเคเนี่ยปกติพอเราจะสร้าง deck นะครับ เราสามารถที่กด Auto Build ได้นะฮะ มันจะเลือกธาตุได้เนาะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำการคัดเลือกมาแล้วล่ะนะครับ ก็ 20 ใบของผมเนี่ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ยนะครับ จะมีฟูจิกิดาเนะ2ใบเนาะ แล้วก็ฟูจิกิโซ2ใบนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวบานะ2ใบนะครับ ก็เป็น deck ฟูจิกิบานะ EX แต่ว่านะครับ มันมี โปเกมอนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมจะพาไปดูก็คือ Butterfree นั่นเอง ก็ สำหรับ Butterfree เนาะเดี๋ยวอธิบายก่อน Butterfree เนี่ยเขามี ability นะครับ Powder Heal นะฮะ ก็ระหว่างที่ถึง turn ของเราเนาะเราสามารถจะ heal นะครับโปเกมอนได้ 20 หน่วยนะฮะ ถือว่าดีเลยนะครับ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Butterfree เนี่ยครับมีเลือด 120 เลยนะครับ แล้วก็ skill โจมตีเนี่ยกัดเป็น 60 ถือว่าแรงอยู่นะครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยน 2 ร่างนะครับ เป็นตัวมันเองเป็นร่าง3มันต้องเปลี่ยนก่อนนะนี่ 2 ร่างก็คือ คาตาปีกับ ส่วนของทานเซลนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็อีกการ์ดใบหนึ่งเนี่ยผมจะใส่เป็นไคลอสแล้วกันเผื่อเรา ยังไม่ได้ตัวบานะเนาะเราก็สามารถที่จะ ใช้ไคลอสเล่นไปก่อนได้นะครับ เพราะว่าไคลอสเนี่ย skill เขาเนี่ย50 บวกเนาะคูณนะครับ ใช้2 Energy นะครับ เป็น Energy พืชด้วยนะฮะก็ถือว่าดี ในส่วนของ ฟูจิกิบานะเนาะฟูจิกิบานะอันนี้ผมพูดการ์ดเล็กๆเลยแล้วกัน อย่าง ดาเนะร่างแรกนะครับ ก็มีเลือด 70 เนาะแล้วก็มี ไววิฟนะฮะโจมตี 40 ใช้ 2 Energy เนาะ ส่วนคาตาปีนะครับ คาตาปีก็จะเป็น random นะ deck ขึ้นมาในมือนะครับ แล้วก็นี่ครับทานเซลก็มี Bug Bite 30 เนาะ ส่วนฟูจิกิโซนะครับยังไม่ได้พูดถึงก็คือฟูจิกิโซเนี่ยมีเลือด 90 นะโจมตีเป็น Razor Leaf 60เราใช้ 3 Energy นะฮะ และนี่เลยนะครับก็เป็น ตัว damage ของเรานะครับ ก็จะเป็นฟูจิกิบานะนะครับ EX นะครับ มี SP สูงถึง 190 นะครับ ก็สามารถที่จะต้านทานนะครับ damage แต่ถ้าพลังจิตมิวพูดมิวทูได้เนาะมิวทูมันเท่าไหร่150 เนาะแต่ว่า ในส่วนของลิซาดอนให้ระวังลิซาดอนให้ดี เพราะว่าเราแพ้ทางลิซาดอนเนาะ ก็จะมี skill 2 skill ก็มี Razor Leaf ที่เปลี่ยนมาจากตัวฟูจิกิโซนะครับ ก็ damage 60 นะฮะ ก็ทำใช้ Energy 3 หน่วยเนาะ ส่วนถ้าไม่ตายมันมี Giant Bloom นะฮะ โจมตี 100 นะครับ ใช้ 4G แต่ว่า ตีเสร็จก็ได้ heal โปเกมอนด้วยนะครับ 30 หน่วย ถือว่าดีมากนะฮะ แล้วได้ heal ของตัว Butterfree อีกก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ ตัวอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโปเกมอนในนี้นะ สามารถใช้ตัวไหนได้บ้างครับ จริงๆแล้วนะครับ เราสามารถใช้ Butterfree เนี่ยเล่นคู่กับ Spear ได้นะครับ เล่นคู่กับพวกสเปียร์ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมคิดว่าชุดนี้กำลังดีนะครับ การ์ด item นะครับ ก็ผมใส่ potion เป็น1ใบนะครับ จริงๆผมก็มี heal จาก Butterfree ด้วย มี heal กับตัวฟูจิบาโนแต่ว่าโอเคกว่ามันจะถึงบานะ กว่ามันจะถึง Butterfree ในการ heal ก็อาจจะติด potion ไว้สักขวดหนึ่งนะครับ X Speed 2ใบเนาะโปเกบอล2ใบไว้ เปิดการ์ด basic นะครับ แล้วก็ Professor Research 2ใบนะครับเอาไว้เปิดการ์ด2ใบ แล้วก็ ซากากิกับซาบิน่าอย่างละใบนะครับซาบิน่าไว้ป่วนนะ ซากากิเอาไว้เพิ่มพลังโจมตี ในส่วนของเอริกาเนี่ยถ้าเกิดมี2ใบนะครับ ให้ใส่2ใบนะ แต่ผมมีแค่ใบเดียวนะครับ ผมก็เลยใส่เอริกาเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดคุณมีเอริกานะครับ ก็ใส่เอริกา2ใบไม่ต้องใส่ potion ก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมี potion ก็ใส่ potion นะครับ อย่างผมมีเอริกาใบหนึ่งผมก็เอา potion มาใส่ผสมอีกใบหนึ่งให้มันครบ 20 ใบ โอเคเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของ gameplay กันดีกว่าว่าเล่นกันยังไง เดี๋ยวผมจะเล่นนะครับโหมดนี้ก่อนละกันนะฮะพอดีว่าผม เล่นผ่าน quest อยู่ด้วย ก็จะได้ใช้ deck พืชที่เราจะเล่นนะครับเป็นฟูจิกิ บานาเอ็กนะครับ เล่น combo กับ Butterfree นะ ก็ heal อย่างเดียวอ่ะน่าจะตายยากอยู่นะฮะ ก็เปิดมาเนี่ยก็ให้เราใส่ดาเนะก่อนเลยนะครับ แล้วก็ Butterfree ไว้ทางหลัง โอเคปะแล้วก็เริ่มเกมได้เลย ข้อดีนะครับของธาตุพืชก็คือเวลาสู้กับธาตุฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เป็นพวกธาตุหินดินเนี่ย ก็สามารถทำ damage ได้2เท่าด้วยเปลี่ยนร่างเลยเปลี่ยนร่างไม่ได้ เดี๋ยวจั่วเปิด basic card ก่อนนะครับ ได้ตัวนี้มา1ตัวอันนี้ผมใส่เลยนะครับ เพราะว่า เรายังไม่ได้บานะเนาะใส่ไปก่อน นี่ตุ้ม โอเคนะ end turn ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไร มีร้อย energy นะครับ turn ถัดไป โปเกบอล ผมรู้สึกว่า deck เนี้ย heal กระจายอะ ซากากิครับ ใส่ได้เลยนะ เราก็จะเริ่มเปลี่ยนร่างแล้ว สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับการ์ดที่เราได้ขึ้นมาในมือด้วยนะครับว่า มันจะ ไปสุดไวแค่ไหนนะ ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยเราจริงๆอ่ะถ้าเราไม่รีบนะครับเราใช้ไคลอสดึงขึ้นข้างหน้าก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าใช้ฟูจิกิโซเนี่ยก่อนมันจะได้ครบ 3G มันจะโดนตีไปก่อนเรื่อยๆเห็นปะ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันแต่ผมตอนที่ผมดึงฟูจิกิโซเนี่ยผมไม่มีไคลอสไง ต้องถอยหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าถอยช้ามากเลยประเด็น แม่งถอยตั้ง 2G นะ ถ้าเกิดผมถอยนะผมก็ต้องเอา ไคลอสขึ้นเหรอ ผมขอสัก turn หนึ่งแล้วกัน เผื่อผมรอบหน้าผมได้บานาพอดีแล้วก็ Butterfree ด้วย นี่ก็รอ heal เลยนะครับ เหลือ30แล้วด้วยครับ turn หน้าถ้าเกิดไม่ได้ต้องถอยแล้วนะครับมาพอดีครับ จัดไป ผมก็จะเอา ฟูจิกิ บานะเล่นก่อนเลยสำหรับบานะนะครับก็อย่าใช้ skill นะครับจริงๆผมจะบอกว่าใช้ได้เลยนะครับ skill ล่างเนี่ยถ้าใช้เราจะได้เลือดอีก30แต่เราใช้ skill บนก่อน ตุ่มแรงอยู่ อันนี้ยังไม่ฮิวนะฮะ ดูต่อครับ เดี๋ยวรอ Butterfree เนี่ยผมรอฮิวเลยอุ้ยโกเลมด้วยครับ โหร่าง2ด้วยประเด็นคือตัวนี้แม่งเลือดเยอะด้วยครับผมตีไม่ตายภายใน turn เดียวด้วย เอา Professor Research เหรอเดี๋ยวใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ครบ4นะอย่างเงี้ยครบ4ไวครับเวลาพวกฟูจิกิบานะ ลิซาดอนหรือคาแม็กเนี่ยถ้าเกิดว่า ครบจี้เมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่าเอาลงยากนะฮะ จัดไปโอ้ ไม่ได้ว่ะเซ็งมากเลย เดี๋ยวผมตีด้วย skill ไหนดีวะเนี่ย Weakness ก็ต้องใช้ skill นี่แหละมันจะ heal ตัวเอง30โอเค heal ก็อยู่สบายแล้ว นี่ถ้าได้ Butterfree ด้วยก็จะ heal สบายใจเลย นะครับ อีวาร์ก เฮ้ยผมลืมวางฟูจิกิดาเนะเนี่ย เอาแล้วเดี๋ยวมันดัน มันเอาอีวาร์กมาแทงเว้ย ผมดูก็รู้ละ ผมเอาดาเนะขึ้นมาตรงนี้ก่อน แล้วก็จะใช้ ซาคากิ แล้วผมก็จะวาง อันนี้ไว้ที่ไคลอสแล้วกัน ผมตีเลย ผมอยากตีมัน Giant Boom ฮิวอีก30 Weakness ด้วยนะครับ โอ้โห สบาย เลือดเต็มอ่ะ พอมันตึงแล้วเนี่ยมันลงยากนะครับ เรียบร้อยฮะ ชนะไปเลย เพราะผมว่าเกมนี้มันง่ายเกินเดี๋ยวก่อน เราต้อง ดูอีกจุดหนึ่งที่ต้องเล่นนะครับ quest ผมผ่านพอดี นี่ผมเข้ามาเล่น quest เฉยๆ วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้ นี่ไอ้มันยังไม่เกิดเลยนะ ในส่วนของ Butterfree เนาะ เรามาดูกันอีกสักเกมหนึ่งนะครับ พอบานามันติดเครื่องแล้วนี่ก็จะเอาลงยากละ เอาแล้วนี่ไง โอ้โห เราต้องวางคาตาปีก่อนใช่ไหม มันเป็นเหมือนแกนบังคับอะครับ โอเค มันต้องบังคับวางคาตาปีก่อน งานเข้าเลยเนี่ย โอ้โห โดนโปเกมอนก่อนด้วยครับ ยังไง โอ้โห 2ใบเลยอะ เกิน ไป มือดีเหลือเกิน โอ้โห Professor Research อีก โอ้โห การูล่ามีตัวแทงด้วยครับ X Speed ยา ผมใส่ทันเซลก่อนแล้วกัน อ๋อ มันยังวางไม่ได้นะ ผมใส่โปเกบอลก่อน โอ้ ผมติดนิสัยลืมตลอด ใช้การ์ดก่อน มาแล้วครับ ดาเน่ เดี๋ยวต้องมีการสับแน่นอน นะ แล้วก็ Professor Research นะ โอเค เดี๋ยวผมเอา มาแล้ว โอ้โห ครบเลยครับ รออะไร เดี๋ยวผมจะถอยนะครับ ถอยเอาดาเน่ขึ้นนะ เอาดาเน่ขึ้น เอ้ย ไม่ใช่ดาเน่ขึ้นดิ ถอยเอาไคลอสขึ้นนะฮะ ถ้าถอยก็ต้องใช้ X Speed ตัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะเอาจี้ใส่กับไคลอสนะฮะ ผมเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาบานาเล่นที่หลังเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ ไป จะไหวป่ะเนาะ เอาไคลอสเล่นหน้าเนี่ยไม่รู้จะไหวเปล่า ถ้าไม่ไหวก็ค่อยว่ากัน ไม่ต้องทอยเหรียญวะเนี่ย Attack Dodge โอเค เขาเป็นโซนะครับ ไอ้คำว่าเป็นฟูจิกิโซเนี่ยอันตรายมากนะฮะ ดานเน่ มาตาพอต ฟูจิกิโซ บานะเอเทิร์นหน้า โอเค เดี๋ยวเรา ยิงมันก่อนเลยนะครับ ก็2เหรียญถ้าได้หัวบวก50ถ้าได้อันเดียวก็แค่50โอ้เวรกรรมชีวิตหนอได้50ปัง โอเค ขึ้นอยู่กับดวงอีกแล้วนะฮะ แม่งติดเครื่องก่อนเราอีกอะแต่มันยังไม่มีจี้นะครับโอ้โห นัชชี่อีกตัวหนึ่ง เอริกาอีกโอ้โหเอาฮิวทำไมเนี่ยเลือดอ๋อเลือดลดไป50เมื่อกี้ไง เอาละครับ Butterfree กูมาแล้วเพื่อน เอาละครับ ร้องขอชีวิตไปบาน่ามาแล้วครับ มาสิ มา ใส่ไปก่อน ยังไงวะเนี่ย ไม่มีการ์ดในมือแล้วอะหมดละ หัวแจง อ้าวเรียบร้อยครับโดนไปดีครับ100ปั๊บเรียบร้อย ขยันเป็นนัชชี่อีกแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไร X Speed เอาไว้ยัดต่อครับ ต้องถึง turn ของมันปะ Ability Miss เดี๋ยวเราจะเอาตัวบนเล่นก่อนก็ได้ครับ โอ้โห เรียบร้อยเลย เรามีทั้งการ์ด heal นะครับ ทั้ง potion ทั้ง Butterfree แล้วก็ตัวของมันเองนะครับฟูจิกิบานะนะครับ heal 4ระดับ heal 4 step อะ โอ้ยลิกะอีกแล้วมันก็ขยัน heal เนาะ มันจะตายยากนิดนึงไอ้พวกทีมพวกเนี้ย ไอ้ลิกะผมก็มีเหมือนกันแต่ผมยังไม่ใช้นะ ผมก็จะ ทรงไปก่อนแหละ หัวเจ๋ง เรียบร้อยมาครับ100ตายครับ นี่แหละโดนไปเลยครับไอ้พวกบานะฮิวไม่ทันเรียบร้อยเลยอ่ะส่งนัชชี่มา นัชชี่มาส่งนัชชี่มาดิ มาแล้วอยากเจอมากเลยนัชชี่เนี่ย นักรบทอยเหรียญ นั่งทอยทั้งคู่อ่ะ เอาละครับเฮ้ยมันมีเวกิโซ2ตัวโดนแล้วครับเรียบร้อย นั่งนิ่งๆไปก่อน40มาได้เวลาผมละสาคากิ ไม่ครับของจริงอยู่ตรงนี้ครับ มาแล้วครับถ้าเลือดลดใช่ไหมถ้า ทีมของเราเลือดลดใช่ไหมครับ เราจะให้ เพื่อนเราช่วยฮิวให้นะครับแถวหลัง ผมบอกกันเลยว่า สบายสุดๆแล้วผมก็ได้เวลาเอาเพื่อนผมขึ้นมาแล้วครับ มา ได้เวลาออกโรงแล้วครับเพราะว่า4 จี้ครบแล้วนะ แม่งโดนถ้าผมใช้ก็100ใช่ไหม ซาคากิอีก เดี๋ยวผมใช้เจนบูมก็ได้ครับยังไม่ใช้ครับตีธรรมดาก่อนตี2ที เรียบร้อย โอ้โห ป้าบอุ้ยหูมันเข้าเลยตายเลยไหมเนี่ย80ไม่เป็นไรได้อีก3ได้อีก2 turn เอ้ากลัวอะไรอ่ะ ให้ดู ฮิวผม <laughs> ผมจะฮิวอะไรเดีย ฮิว step 1ก่อนนะฮิว step 1ก่อนอันนี้ฮิวแบบไม่เสียเลย ฮิวไปก่อน step 1 20มันฮิวทุกตัวนะครับที่เลือดลดนะแล้วก็ potion อีกไหม <laughs> เอริไก่50เอาไหมเอริไก่50อ่ะเอริไก่50แล้วเมื่อไหร่จะตายครับบอกก่อน potion เอา potion ไม่เอาเก็บไว้ก่อนเนี่ยผมว่าเราฮิวได้3 step 4 step แล้วตัวมันเองตีอีกนะ โอ้โห ผมตีตัวมันเองแล้วกัน ตัวเองก็ฮิวอีก30นี่ผมใช้เล่นๆนะครับให้ดูเฉยว่ามันได้4 step เลย potion Butterfree ก่อน Butterfree potion เอริกะ Giant Boom นะครับ ถ้าทำดีๆนะครับ ในส่วนของ Butterfree 20 ใช่ไหมครับเอริกะ50 เป็น 70 เนาะ แล้วก็ potion อีก 20 เป็น 90 Giant Boom อีก 20 30 เป็น 120 คือถ้าว่า turn หนึ่งฮิว120 หน่วย แล้วคิดดูเลือดผมตั้ง190นะครับต่อให้เลือดผมเหลือประมาณ 70-80 ผมก็ฮิวเต็มหลอดอยู่ดี นะฮะนี่คือข้อดีที่ผมบอก ถูกไหม โอเคป่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck ที่ผมแนะนำไปก็จะเป็น deck ที่แบบว่า ผมบอกเลยว่ามันเป็น deck ที่ อยู่ถึกอยู่ทนมากแล้วก็ตีแรงมากๆนะครับ อย่างที่บอกเนาะเป็น deck ที่ฮิวกระจายนะครับไม่ว่าจะเป็น Giant Bloom ของฟูจิบานะที่ฮิวรอบละ30 Butterfree รอบละ20นะฮะเป็น50 Potion อีก20เป็น70นะครับใช่ไหม70เนาะ แล้วก็อิลิไก่50เป็น120นะฮะ ฮิวกระจายจริงๆนะครับผมโอเคยังไงก็ตายยากนะครับสำหรับ deck นี้ก็ลองไปเล่นดูได้ก็แต่ระวังตอนไปสู้กับ deck ไฟอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าโดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยถือว่าเวลาฟูจิบานะเนี่ยติด 4G เนี่ยเอาลงยากมากนะครับก็ทิศทางเดียวกันนะครับถ้าเกิดใครเล่น deck ไฟหรือซดอน คาแม็กเล็กน้ำเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับเวลา มันครบ 4G เมื่อไหร่เนี่ยเอาลงยากมากๆสำหรับ deck นี้แล้วก็ฮิวกระจายนะฮะโอเคครับก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plernzone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ